ครับท่านประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ กับผมนายประเดิมชัยบุญช่วยเหลือ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร เขต 5 ดินแดงห้วยขวางพรรคเพื่อไทย ขออนุญาตในการที่จะได้แสดงความคิดเห็น ต่อรายงานผลการพิจารณาการศึกษาเรื่องแนวทางการป้องกัน และแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ของคณะกรรมาธิการที่ได้ศึกษาและได้นำเสนอรายงานต่อสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ ท่านประธานครับ ก่อนอื่นผมต้องขอชื่นชมนะครับในส่วนของการทำหน้าที่ของกรรมาธิการ ซึ่งนะครับก็มีแง่คิดและมุมมองที่เป็นประโยชน์อยู่หลายประการ แต่ก็มีบางส่วนที่ผมขออนุญาตในการที่จะได้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม โดยเฉพาะประเด็นที่ทางกรรมาธิการ ได้ไปศึกษาที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร แน่นอนครับว่าในเรื่องของเมืองใหญ่นะครับในหัวเมืองใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นหาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ต และอีกหลายเมืองที่เป็นเมืองขนาดใหญ่ ที่มีประชาชนอาศัยอยู่หนาแน่น ย่อมมีปัญหาในเรื่องต่างๆเหล่านี้มา โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครในทุกปีท่านประธานก็คงได้ยินและได้ทราบข้อมูลข่าวสารนะครับว่าในช่วงตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปจะมีปัญหาในเรื่องของฝุ่นนะครับ PM 2.5 ที่มาสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพมหานครอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา สิ่งหนึ่งที่ผมนะครับได้ดูในรายงานการศึกษาหรือว่าการพิจารณาของคณะกรรมาธิการนะครับก็ได้บอกว่า ในเรื่องของแนวทางการปฏิบัติ โดยเฉพาะในเรื่องของข้อกฎหมายที่หน่วยงานจะต้องรับไปปฏิบัตินะครับ มีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงาน และก็ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของส่วนราชการที่แต่ละหน่วยงานจะนำเอากฎหมายหรือว่าข้อบังคับไปบังคับใช้ ซึ่งตรงนี้ผมต้องขออนุญาตเรียนท่านประธานนะครับว่า ถ้าหน่วยงานที่รับผิดชอบ ปฏิบัติอย่างจริงจังตามกฎหมายที่มีอยู่ แน่นอนครับว่า ผลกระทบในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ย่อมน้อยลงตามมา ผมยกตัวอย่างท่านประธานครับอย่างกรุงเทพมหานครเราก็จะเห็นว่าในรายงานการศึกษาแน่นอนครับว่ามีเรื่องของการก่อสร้างเข้ามาเกี่ยวข้องที่ทำให้เกิดฝุ่นขนาด นะครับ PM 2.5 แต่ถามว่าทำไมเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ยังเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ที่เกิดปัญหาฝุ่น PM 2.5 จากการก่อสร้าง ถึงเวลานะครับที่มีปัญหาครั้งหนึ่งก็ตีฆ้องร้องป่าว ไประดมประโคมโหมข่าวในการที่เข้าไปติดตามตรวจตรานะครับตรวจสอบ กำชับในเรื่องของมาตรการ ถ้าไม่มีคนออกมาพูดหน่วยงานก็จะไม่ดำเนินการ ถามว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยถามว่าทำไมทางกรรมาธิการเองนะครับไม่หาวิธีการในการที่จะเสนอแนะ ในเรื่องการที่จะต้องมีมาตรการในการที่จะให้หน่วยงานเนี่ยปฏิบัติหน้าที่อย่างจริงจัง ไม่ใช่นะครับให้มาถึงฤดูกาลครั้งหนึ่งก็ปล่อยให้นะครับมีการมาเรียกร้องหน่วยงานถึงจะไปทำหน้าที่ ในการที่จะบังคับใช้กฎหมายหรือว่ากำกับดูแล ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันกับเรื่องของอนาคตที่ทางคณะกรรมาธิการได้เสนอมาเนี่ยนะครับ น่าที่จะพิจารณาถึงความจำเป็นเร่งด่วนในเรื่องของเหตุการณ์เฉพาะหน้า เป็นมาตรการ 1 2 3 4 ที่มีอยู่เป็นลำดับแรกก่อน ส่วนที่สองท่านประธานครับ ผมได้ดูในรายงานการเสนอของทางคณะกรรมาธิการ ที่บอกว่าในกรุงเทพมหานคร ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเมืองใหญ่มีพื้นที่สีเขียว ที่มีจำนวนปริมาณมากที่เพียงพอต่อสัดส่วนของจำนวนประชากร ที่อาศัยอยู่ในเมืองนั้นๆย่อมที่จะนะครับทำให้ในเรื่องของ มลภาวะ ต่างๆนะครับก็จะมีปัญหาน้อยลง ในนี้มีการรายงานว่าในปัจจุบันกรุงเทพมหานครนะครับมีพื้นที่สีเขียวต่อประชากร1คนต่อ1ตารางเมตรเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 6.71 ตารางเมตรต่อ1คน แล้ววางแผนว่าในอีก10ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับคือปี 2573 จะเสนอหรือว่าจะสามารถทำได้10ตารางเมตร นะครับต่อคน ท่านประธานครับ ผมต้องเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับว่าผมเองอยู่ในกรุงเทพมหานครมาตั้งแต่ปี 2533 กับการเป็นตัวแทนท้องถิ่น ในส่วนของทั้งสมาชิกสภาเขตและสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร ตั้งแต่ปี 2533 จนกระทั่งปี 2557 เราพูดกันถึงปัญหาเรื่องของการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในกรุงเทพมหานครในตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมาที่ผมอยู่ในกรุงเทพมหานคร แต่ในทางปฏิบัติต้องเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับว่าในข้อจำกัดที่มีอยู่ก็คือว่า กรุงเทพมหานครเองก็มีข้อจำกัดในเรื่องการที่จะใช้งบประมาณในการที่จะไปหาพื้นที่ในการมาเพิ่มเป็นพื้นที่สีเขียวในการที่จะปลูกต้นไม้ แต่กรุงเทพมหานครเองไม่เคยคิดในการที่จะหาทางอื่นในการที่จะนะครับ สนับสนุนให้มีพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นเลย ผมขออนุญาตนำเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับว่า ถ้าเป็นท่านประธานท่านประธานลองคิดดูว่าถ้าเรามีข้อจำกัดในเรื่องของการที่จะใช้งบประมาณในการที่จะไปหาพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้น และรวมทั้งข้อจำกัดในเรื่องของนะครับ พื้นที่ของส่วนราชการที่มีอยู่เขาก็มีความจำเป็นในการที่จะต้องแสวงหาประโยชน์จากพื้นที่ที่เขามี ราชการส่วนใหญ่ที่มีพื้นที่ในกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นการรถไฟไม่ว่าจะเป็นกรมธนารักษ์ และอีกหลายหน่วยงานที่มีอยู่ เขาก็ไม่ให้พื้นที่ของเขามาใช้สอยในการที่จะ ให้กรุงเทพมหานครนำมาปรับปรุงเป็นสวนสาธารณะหรือว่าเพิ่มเป็นพื้นที่สีเขียว แทนที่กรุงเทพมหานคร จะหาวิธีการในการที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะ สร้างพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างท่านประธานครับถ้าท่านประธานมีพื้นที่ในกรุงเทพมหานครปลูกบ้านอยู่สักประมาณ400 ตารางวา หรือมากกว่านั้น หรือน้อยกว่านั้นก็ตามแต่ ในปัจจุบันกรุงเทพมหานครเองก็มีการเก็บภาษีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษี โรงเรือน ภาษีบำรุงท้องที่ ถามว่านะครับ ถ้าเราใช้วิธีการในการที่จะ ส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชน ช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับเมืองขนาดใหญ่ไม่ใช่เฉพาะ กรุงเทพมหานครเท่านั้น หน้าที่จะเป็นโมเดลเดียวกันก็คือว่า ใช้วิธีการในการแลกเปลี่ยน ถ้าท่านประธานมีพื้นที่400 ตารางวาท่านประธานเอาพื้นที่ของท่านประธานไปปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียว สัก100 ตารางวา แทนที่ท่านประธานจะเสียภาษีบำรุงท้องที่เต็มตามจำนวนตามที่อัตรากฎหมายกำหนดไว้ ตรงนี้ก็หาวิธีการในการที่จะแลกเปลี่ยนว่า ถ้าคุณมีพื้นที่สีเขียวเท่านี้คุณเสียภาษีบำรุงท้องที่เท่านั้นหรือว่าเสียภาษีโรงเรือนเท่านี้ เท่านี้ครับท่านประธานครับแทนที่กรุงเทพมหานครจะต้องเอาเงินงบประมาณจำนวนมากไปหาซื้อที่ดิน เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวไม่ต้องเลยครับ เราสนับสนุนให้ภาคเอกชนใช้พื้นที่ของเขาที่มีอยู่มาสร้างเป็นพื้นที่สีเขียว แล้วก็ใช้วิธีการในการแลกเปลี่ยนเพราะว่าเขาก็ต้องมีค่าดูแลค่าบำรุงรักษา นะครับในการที่จะต้องดูแลต้นหมากรากไม้ของเขา ตรงนี้มันก็จะทำให้เมืองใหญ่ๆหรือว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมีพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็ว แต่ในทางกลับกันท่านประธานทราบไหมครับว่าในขณะนี้ คนในกรุงเทพมหานครเนี่ยปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่เนี่ยน้อยลงครับท่านประธาน ก็ด้วยเหตุที่ว่านะครับต้นไม้เมื่อโตขึ้นเนี่ยมันสร้างภาระสร้างปัญหาให้กับเจ้าของ ในเรื่องของการตัดแต่งการดูแล เป็นปัญหาสำหรับเจ้าของ กรุงเทพมหานครมีข้อบัญญัติในเรื่องของการให้บริการในการตัดแต่งหรือว่าขนต้นไม้ไปทิ้ง ซึ่งถ้าท่านประธานมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งต้องการที่จะตัดต้นไม้เนี่ยนะครับในขณะที่ว่ามันเป็นปัญหาเนี่ยกทม.กำหนดราคาไว้ แล้วท่านประธาน ก็จะไม่อยากปลูกต้นไม้ เพราะว่า แทนที่จะช่วย ส่วนรวมในการที่จะทำให้มีพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้นกลับกลายเป็นว่าต้องมาสร้างภาระให้กับตัวเองในการที่จะต้องเสียเงินจ้างกทม.มาตัดต้นไม้ในบ้าน มีการกำหนดขนาดเส้นรอบวงของต้นไม้ไว้ ในราคาที่ค่อนข้างสูง ต่อต้นถ้าท่านประธานตัด มีมูลค่าค่าจ้างหลายพันบาทท่านประธานครับ นอกไปกว่านั้น ไม่ใช่เฉพาะค่าจ้างในการตัดเท่านั้นเมื่อตัดเสร็จยังต้องเสียค่าขนส่งในการที่จะต้องจ้างขนเอาต้นไม้ไปทิ้งอีกต่างหาก โดยรวมแล้วท่านประธานมีต้นไม้ขนาดใหญ่หนึ่งต้นต้องการตัดแต่ง เพื่อที่จะนะครับไม่ทำให้ต้นไม้ในบ้านของเรามีปัญหา เวลาหน้าฝนลมแรงโค่นล้มหรือว่าหักโค่นลงมา กลับกลายเป็นว่าต้องจ้าง ท้องถิ่น มาดำเนินการในการดำเนินการซึ่งต้องเสียเงินเสียทองอีกมากมาย ถามว่าแล้วอย่างนี้ใครเขาจะไปให้ความร่วมมือใครเขาอยากจะสนับสนุนในการที่จะสร้างพื้นที่สีเขียวหรือว่าปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้นมา ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมขออนุญาตในการนำเรียนท่านประธานนะครับว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้มันอาจจะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยที่นะครับอาจจะน้อยนิดแต่ถ้านะครับ กรรมาธิการได้พิจารณาถึงรายละเอียดที่มันลงลึกไปในข้อเท็จจริงและนำเสนอ หน่วยงานหรือว่าสังกัดหรือกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้อง ได้ลงไปดูแลและไปปรับปรุงทั้งในระเบียบทั้งกฎหมายและวิธีการปฏิบัติ อย่างจริงจัง และเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนจริงๆแล้วผมคิดว่า มันจะเป็นเรื่องการเสริมสร้างทำให้คุณภาพชีวิตโดยเฉพาะในเรื่องของมลภาวะ ในเรื่องของอากาศ มันก็จะทำให้ดีขึ้น ฉะนั้นตรงนี้ผมขออนุญาตนำเรียนท่านประธาน แล้วก็ฝากไปถึงทางกรรมาธิการนะครับว่าในสิ่งที่ท่านศึกษามาทั้งหมดโดยรวมผมชื่นชม แต่ก็ยังมีบางประเด็นที่ขออนุญาตฝากเป็นข้อสังเกตเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าในนี้มีการเสนอว่าอยากจะมีการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อที่จะร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับเรื่อง อากาศโดยเฉพาะในอนาคตในภายภาคหน้า ก็ขอกราบขอบคุณท่านประธานณที่นี้ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ